ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชนด้วยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ดวงวิญญาณชายปริศนาที่ตายบริเวณตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวที่มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ FC ฟังนะครับก็ตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นทางนะครับเป็นถนนนะครับก็ก่อนหน้านี้สมัยก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคนงานมาทำงานกันแถวเนี้ยก็เหมือนกับว่ามีชายคนหนึ่งอะที่โดนรถปูนเหยียบตายบริเวณนี้นะครับและเขาก็ฝังศพบริเวณข้างหลังผมเนี่ยครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านอ่ะเขามาตกปลาหรือว่ามาหาของป่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเจอชายปริศนาเนี่ยเดินไปเดินมาและไม่ได้ใส่เสื้อนะครับก็เหมือนกับว่าเขาอยู่คนเดียวเหมือนกับว่าจะมาปรากฏให้ชาวบ้านเขารับรู้หรือว่าเป็นเพ่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ที่มาที่ไปเนี่ยก็ชาวบ้านก็เล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็ในค่ำคืนเนี่ยผมก็อยากจะลองมาพิสูจน์ดูว่าเราจะเจอชายปริศนาที่ชาวบ้านล่ำลือให้เราฟังหรือเปล่านะครับก็เนี่ยที่ตรงเนี้ยผมก็มาเพียงคนเดียวนะครับเพราะ อาจารย์ดูกับพันวังก็ไม่มีเวลาว่างที่จะมาร่วมพิสูจน์กับผมนะครับเพราะอาจารย์ดูกับพันวังก็ติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับก็ในค่ำคืนเนี้ยผมแค่อยากจะลองมาพิสูจน์ดูว่าเราจะเจอชายปริศนาหรือว่าดวงวิญญาณเฮี้ยนๆที่ชาวบ้านเจอหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูก็ขอพี่ FC คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้กับผมนะครับก็ยังไงก็ คืนนี้เราจะเจอดวงวิญญาณหรือไม่เจอเนี่ยต้องคอยดูไปอีกทีหนึ่งครับก็เดี๋ยวเอา <coughs> ผมก็จะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วผมก็จะ อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งเพื่อให้พี่ FC ดูนะครับว่าเราจะเจอดวงวิญญาณดวงนี้หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็เวลา เกือบจะ2 ทุ่มนะครับก็ผมมาเพียงคนเดียวนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เงียบสนิทเลยนะครับเพราะ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันเป็นถนนนะครับพี่ FC ทุกคนข้อที่ชาวบ้านเขาเจอเนี่ยก็เหมือนกับว่าเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ให้พี่ FC ดูกันเลยนะครับว่าเราจะเจอดวงวิญญาณหรือไม่เจอนะครับเอางี้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมไปกันเลยนะครับ พี่ FC ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ผมก็จะไปที่ โรงครัวของ เพื่อนผมนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ห่างไกลจากเพื่อนบ้านเพื่อนผมก็ไม่ไกลเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเจออะไรไม่เจอก็พี่ FC ก็พิจารณาเอานะครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วผมก็จะไปหาเพื่อนผมก่อนนะครับพี่ FC ทุกคนเอางี้เดี๋ยวผมไปเลยนะครับ ก็พี่ FC เห็นอะไรหรือเปล่านะครับ เหนื่อยมากเลยผมเพิ่งมาถึงไปเข้าห้องน้ำมานะครับ เหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมจะไป เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยใคร ผมมาดีนะ เดี๋ยวผมจะไป หา เดี๋ยวดูนะครับ เสียงอะไรวะ FC ผมไม่รู้ว่าเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ผมเอาไฟฉายมาส่องกระบอกนะพี่ FC ทุกคนเพื่อความคมชัด ผมไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร ซึ่งตอนนี้ผมก็มาเพียงคนเดียว ผมก็เหนื่อยผมก็ไปเข้าห้องน้ำมาแปะบ้านเพื่อนผมมา เฮ้ย ใครวะใคร เสียงอะไร ใครอะ ผมมาดีนะผมแค่มาพิสูจน์ดู เดี๋ยวผมจะปิดไฟฉายกระบอกหนึ่งนะครับพี่ FC ทุกคน แป๊บนึงนะครับ ขอเก็บในกระเป๋าแป๊บนึง เมื่อกี้เนี่ยผมเหมือนกับว่ามีต้นไม้ตรงนั้นขยับนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟกล้องหน้าก่อนนะครับ เฮ้ย ใคร คุณชื่ออะไร คืนนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงนะครับพี่ FC ทุกคน สิงห์ดูเมื่อกี้ในบริเวณนี้นะครับพี่ FC ทุกคน ใครอะ มันตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เสียงอยู่บนต้นไม้ฝั่งนู้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครครับผมมาดีนะ เงียบเลยนะครับพี่ FC คนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยต้นไม้ตรงเนี้ยขยับนะครับ ต้นไผ่เนี่ยขยับมากขยับ ซึ่งผมมาใกล้เนี่ยก็เงียบ ใครอะ แน่จริงก็ปรากฏตัวให้เราเห็นดิต้องการอะไร ต้องการอะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่นะครับเส้นทางนี้นะครับเป็นทางสมัยก่อนนะครับที่เมื่อก่อนเนี้ย มีคนงานทำทางเนี่ยเหมือนกับว่า มีชายคนหนึ่งอ่ะที่โดน รถปูนเหยียบตายบริเวณแถวๆนี้นะครับพี่ FC ทุกคน นี่นะครับเป็นทางเลยนะครับทางเข้าไปตรงไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันชาวบ้านเล่าให้ผมฟัง และตอนเนี้ยขนผมลุกมากเลย และลมก็ เงียบสนิทตอนเนี้ยมันเงียบ เงียบผิดปกตินะครับเงียบสนิทเลยเฮ้ย อะไรวะเฮ้ย ใคร อยู่คนเดียวก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับพี่ FC ทุกคนเพราะผมอยากจะมาพิสูจน์ความจริงนะครับว่าไอ้ดวงวิญญาณที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงนะครับสุดท้ายผมก็ได้รับรู้ได้สัมผัสแล้วนะครับว่าตอนเนี้ย เหมือนว่าดวงวิญญาณตรงเนี้ยมันมีจริงนะครับพี่ FC ทุกคนแต่เขาไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นแค่นี้เหมือนเขาได้ยินเสียงก็แก๊กบริเวณเนี้ย แต่ผมไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี้ยผมจะพาอาจารย์ดูมาพิสูจน์ดูนะครับว่าไอ้ชายปริศนาที่ตายอยู่บริเวณเนี้ยว่ามันเป็น คนมาจากไหนเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนพม่าหรือว่าเป็นคนเขมรนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะแต่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเป็นคน เป็นผู้ชายนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศอะไรนะครับพี่ FC ทุกคน เหมือนกับว่าเนี่ยตอนเนี้ย เขาทำทางเนี่ย เดี๋ยวผมเดินถอยก่อนนะครับพี่ FC ทุกคน เราต้องป้องกันตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะวิชาที่ผมเรียนมากับอาจารย์ของอาจารย์ดูมาหลายๆท่านนะครับผมก็พอจะแก่งกล้าขึ้นนิดหน่อยที่จะมาพิสูจน์ความจริงนะครับ บริเวณนี้ก็เงียบสนิทเลยครับมันผิดปกติปกตินี่จะมีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรร้องจิ้งลูกจิ้งหรีดตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเงียบสนิทเลยนะครับ และผมก็มาคนเดียวด้วยเรื่องของเรื่อง มาพิสูจน์ความจริงก็ตอนนี้เราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่เสียงอ่ะได้ยินแน่ๆและก่อนหน้านี้ที่ผมไปเข้าห้องน้ำบ้านเพื่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราตั้งกล้องทิ้งไว้เนี่ยเจออะไรก็ไม่เจอเดี๋ยวผมก็ต้องไปเปิดดูใน คลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราเจออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมก็จะเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ FC ทุกคนเพราะตอนเนี้ยมันก็เกือบจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ย พอตอนเนี้ย ผมก็อยู่คนเดียว เดี๋ยวผมกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำอาจารย์ดูให้มาพิสูจน์ความจริงตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับพี่ FC ทุกคนว่าไอ้ชายปริศนาเนี่ยที่ตายเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ประเทศอะไรนะครับ เวลาผมพูดคุยกับเขาหรือว่าสัมผัสได้นะว่ามีดวงวิญญาณแต่เขาไม่พูดคุยกับผมนะครับพี่ FC ทุกคนผมก็อยากจะรับรู้ว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรนะครับประเทศไทยประเทศเขมรประเทศพม่าหรือว่าประเทศอะไรสักอย่างหรือเปล่าเป็นคนงานที่ไหนผมก็ไม่ทราบกันแต่แค่ชาวบ้านเล่าให้เราฟังว่ามีชายคนหนึ่งมาทำงานตรงเนี้ยตายโดนรถปูนเหยียบตายนะครับพอตรงเนี้ยเขาทำถนนนี่นะครับ เป็นเหมือนว่ารถไมคโครรถบดรถอะไรมาทำถนนนะครับ หน้าที่ตรงเนี้ย ไอ้ผมเนี่ยแค่อยากจะมาพิสูจน์ให้พี่ FC รู้ว่าไอ้ดวงวิญญาณดวงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าพี่ FC ทุกคนเดี๋ยวจะขอปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวพอต้องเดินทางกลับบ้านเพื่อนผมเนี่ยก็อยู่ไกลพอมานะครับที่ผมมาเนี่ย พอทางข้างหน้าเนี่ยผมก็ไม่กล้าไปพิสูจน์หรอกเพราะผมมาตัวคนเดียวถ้าผมมากับอาจารย์ดูหรือว่าพันว่างเนี่ยผมก็อาจจะกล้าไปพิสูจน์ข้างหน้านะครับ แต่ตอนเนี้ย ผมก็ได้สัมผัสแล้วว่าดวงวิญญาณเนี่ยเหมือนกับว่า อยู่หน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วเฮ้ย แต่เราอะ ต้องมาทำพิธีหรือว่าทำอะไรสักอย่างให้กับดวงวิญญาณดวงเนี่ยให้ไปผุดไปเกิดแน่ๆเดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่ FC ทุกคนเดี๋ยวผมจะขอ เดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่าเพื่อนไม่เสียเวลานะครับเพราะตอนนี้ผมก็ อยู่ท่าแล้วไม่ค่อยดีแล้วว่ามันเริ่มดึกดึกดึกขึ้นแล้วผมก็ วังเวงว่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับเอางี้เดี๋ยว ผมจะขอปิดกล้องนะครับพี่ FC ทุกคนเอางี้ดีกว่า ก็พี่ FC ทุกคนก็ที่ผมตั้งกล้องทิ้งไว้เนี่ยตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรหรือไม่เจอนะครับ แต่ที่ผมกลับมาถึงเนี่ย ผมสัมผัสได้นะว่ามีเสียงอะไรสักอย่างหรือว่าผมไปใกล้ๆแล้วก็ไม่เจออะไรนะครับ ก็เหมือนว่ามีต้นไม้ก็ยังไงก็พี่ FC ก็พิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าเราเจอดวงวิญญาณหรือไม่เจอนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้ ผมก็มาเพียงคนเดียว ผมก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ